สวัสดีค่ะน้องแนทตี้พระเครื่อง อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามร้อยห้าสิบเก้ากันแล้วนะคะคุณลูกค้าคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะ ของหนูมีแต่พระสวยๆเลยนะพระบ้านๆนะคะท่านใดสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะเราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะคะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่หนึ่งนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อดูวัดสแกนะคะ สองห้าสามหนึ่งนะ เหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท เหรียญสวยๆเลยนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่สองนะคะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบางน้ำวนนะคะ สองสี่เจ็ดเจ็ดนะคะ นี่นะคะ วัดบางน้ำวนนะคะเหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท เหรียญสวยมากๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ แสยิดนะคะ สามร้อยบาทนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สามนี่เป็นเหรียญ ไม่รู้ที่นะคะหลวงพ่ออะไรไม่รู้นะ โอ้ย เหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะ นี่นะคะสวยๆเลยนะ สามร้อยบาทนะคะ ท่านใดรู้ที่ชอบสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกัลยานะคะ กัลยาไม่รู้ที่ไหนเหมือนกันนะ เหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทเหรียญสวยๆเลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกัลยานะคะสามร้อยบาท ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านี้เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะคะ สองสี่เจ็ดหกนะคะเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงสองสี่เจ็ดหกนะคะ นี่นะคะสวยๆเลยนะเหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท สวยมากๆเลยนะคะต่อไปนะคะเป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่หกนี้เป็นเหรียญหล่อพระพุทธนะคะ เหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะ ไม่รู้ที่ไหนนะคะคุณลูกค้าเหรียญหล่อพระพุทธสามร้อยบาทนะคะชอบสนใจก็โทรมาปิดได้นะ นี่นะคะ สามร้อยบาทนะคะต่อไปนะคะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนี้เป็นเหรียญหล่อพระพุทธนะคะ เนื้อแม่กสิทธิ์นะ ด้านหลังเป็นยันนะคะ เอออันนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท นี่นะคะสามร้อยบาทนะคะ เหรียญพระพุทธ ด้านหลังเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนี้เป็น หลวงพ่อทวดเหรอคะ หลวงพ่อทวดนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทนะสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะคุณลูกค้าสวยๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะ สามร้อยบาทนะคะองค์นี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้านี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะต่อไปนะเป็นรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนี้เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะคะ พระปิดตาแร่บางไผ่นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทนะ คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ นี่นะคะสี่ร้อยบาทนะคะต่อไปนะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนี้เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะ พระสมเด็จลงกุนะคะสี่ร้อยบาทนะคะสวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองนี้เป็นพระสมเด็จลงรักนะคะ องค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทนะ สวยๆเลยนะคะ เอา นี่นะคะสี่ร้อยบาทนะคะพระสมเด็จลงรักนะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามนี้เป็นพระนางพญารงรักปิดทองนะคะ องค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทพระนางพญารงรักปิดทองนะคะ นี่นะ สวยๆเลยนะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่นี้เป็นพระลีลากุกำแพงนะคะ พระลีลากุกำแพงนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะคุณลูกค้าสวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ อืม นี่นะคะ พระลีลากุกำแพงสี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบห้านี้ รายการที่สิบห้านี้เป็นพระยอดขุนพลนะคะ กุพระธาตุวังลอนะคะพะเยานะคะ กุพระธาตุวังลอนะ พระยอดขุนพลนะคะ สวยๆเลยนะคะ สวยมากนะ คุณลูกค้า องค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะ สวยจริงๆนะคะ นี่นะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่สิบหกนะคะ สิบหกนี้จะเป็นม้าเสพนางนะคะ เดี๋ยวหนูให้ดูทีละอันเนาะ ม้าเสพนางนี้ เอ่อ ม้าเสพนางครู ม้าเสพนางครูบาวางเนื้อผงทาชาติลงรักปิดทองนะคะ คุณลูกค้า เออ อันนี้มีสามอันเนาะ อันละสี่ร้อยบาทนะคะ เดี๋ยวหนูขึ้นให้ดูทีละอันเนาะ คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ เป็นม้าเสพนางนะคะ ครูบาวังนะคะ อ่า ทาเนื้อผงทาชาติลงรักปิดทองนะคะ อันนี้อันแรกเนาะ อันนี้อันที่สองนี่นะคะ มันจะเป็นแบบนี้นะ สวยๆเลยนะคะ อันละสี่ร้อยบาทนะคุณลูกค้า ชอบอันไหนสนใจอันไหนโทรมาปิดได้นะ ขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมทางไลน์ได้นะคะ อ่า อีกอันหนึ่งเนาะอันนี้อันน้อยน้อยหน่อยเนาะ อันละสี่ร้อยบาทนะคะเนื้อผงทาชาติลงรักปิดทองนะ สวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าสวยมากๆเลยนะ นี่นะคะมาเสพนาคูบาวัง ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ เฮ้ยใช่เหรอ รายการที่สิบเจ็ดนี้จะเป็นพระสมเด็จนะคะแร่ปลาหลอดนะคุณตาบอกว่าแร่ปลาหลอดนี่นะคะ เออหลวงปู่ละไมนะคะหลวงปู่ละไมนะคะ พระสมเด็จนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะ สวยๆเลยนะคุณลูกค้า เนื้อแร่ปะหลอดนะคะหลวงปู่ละไมสนใจโทรมาปิดได้นะ สวยๆเลยนะคะ สวยจริงๆนะคะสวยมากเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดนี้จะเป็นเขี้ยวแมงอันนั้นนะคะแต่หนูพูดในนี้ไม่ได้นะ <laughs> สอบถามหลังไมค์ได้นะคะว่าเป็นแมงอะไรนะ เอ่ออันนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะมันเหมือนมีอะไรไม่รู้อ่ามันมีอะไรอยู่ข้างในมันดังกรอกแก๊กกรอกแก๊กนะคะคุณลูกค้า เออ มันหนักอยู่เด่นนี่อ่า อืมเดี๋ยวคุณค่าคุณลูกค้าได้ยินก่อน อืม เอ่ออันนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาทสนใจโทรมาปิดได้นะสอบถามได้นะคะว่าเป็นเขี้ยวแมงอะไรอย่างนะคะล่ะ ถามหนูหลังไมค์ได้เด้อมันพูดในนี้ไม่ได้นะคะเดี๋ยวช่องหนูปลิวนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ สิบเก้านี้จะเป็นตะกรุดมงคลโสรสนะคะ คุณลูกค้าอันนี้มาปีสองดอกนะ นี่นะคะ เอออันนี้หนูเอาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตะกรุดมงคลโสรส มันเป็นฝาแฝดสองอันนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ สวยๆเลยนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการสุดท้ายนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบนี้จะเป็นแม่นางกวักไม้แกะนะคะทาชาตินะคะทาชาติแดงนะ วัดกลางบางแก้วนะคะ คุณลูกค้า อ่า นี่นะคะ สวยๆเลยนะ สวยมากๆเลยนะคะ แม่นางกวักไม้แกะนะคะ ทาชาติแดงนะคะ วัดกลางบางแก้วนะ เออ อันนี้จะกว้างสี่นิ้วนะคะ กว้างสี่นิ้วสูง เจ็ดจุดเก้า นิ้วนะคะ คุณลูกค้า ตรงนี้มันไม่ได้อันนั้นนะ มันไม่ได้หักนะคะ แต่เขาต่อ ต่อแขนนะ ต่อเอาเด้อคุณลูกค้านี่นะ จุดเล็กไปนี่นะคะ เขาต่อนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ อันนี้หนูเอาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทนะ สนใจก็โทรมาปิดได้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ แม่นางกวักอะค่ะ อืม วัดกลางบางแก้วหกร้อยบาทนะคะ อืม เห็นกันชัดไหม นี่นะคะ สวยๆเลยนะ สวยมากๆเลย หกร้อยบาทนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ของ อี พี ที่สามร้อยห้าสิบเก้า นี้นะ น้องแนทตี้พระเครื่องนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะ ท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะ ของหนูมีแต่พระสวยๆเลยนะ พระบ้านๆนะคะ คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจองค์ไหนโทรมาปิดกับหนูได้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงนะคะ คุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ